สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Nonggames channel นะครับ วันนี้จะมาเก็บผักนะครับ ผักของเราก็โตรับประทานได้แล้วนะครับ วันนี้จะเก็บผักกาดครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปซื้อกับข้าวมาครับ นี่ครับ นี่แกงป่นนะครับ กับข้าวนะครับ ป่นปลานะครับ ของแซ่บของแซ่บครับ วันนี้จะมาเก็บผักเนาะ ผักก็โตมากแล้วครับ เนี่ยดูครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะครับ ก็จะเก็บไปรับประทานกันนะครับ ที่เหลือจากนั้นก็จะแบ่งๆเพื่อนบ้านไปกินเนาะ ผมก็จะเอาส่วนนี้ก่อน นี่ครับ ถอนเรียบร้อยแล้ว กำลังอ่อนๆไม่แก่มากครับ กำลังพอดีพอดีเลย ผักปลอดสารนะครับ เนี่ยครับ เวลาเรากินก็สบายใจไร้สารเคมีครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เอาประมาณนี้ก็พอแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปตัดมะเขือ มะเขือก็อยู่ตรงนี้ครับ เป็นมะเขือ ยาวม่วง มะเขือยาวม่วงลูกแรกก็โตครับ ตัดเลยผมจะตัดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเหลืออีกไว้ลูกหนึ่ง ก็จะมีมะเขือลูกเล็กๆนะครับ เป็นมะเขือ มะเขือนี่ก็ลูกแก่แล้ว นะครับผมปล่อยไว้จนแก่เลย ไอ้ที่ไม่แก่ก็มีนะครับ นี่ครับ ได้เยอะพอสมควรแต่มันก็ลูกเล็กไปหน่อยนะเพราะว่าต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาจะโดนพวกเพลี้ยเล่นงานเมื่อวานผมก็ เอามาฉีดพ่นครับ น้ำด่างขี้เถ้าแล้วก็นี่ครับ มาฉีดพ่น ต้องพ่นทุกวันเลยครับ ก็เริ่ม ทยอยลดลง สาเหตุก็มาจากมดอย่างเดียวนะครับมดเป็น พาหะนะครับ เป็นตัวที่คาบเพลี้ยมา แล้วก็มาปล่อยไว้บนต้นมะเขือ นะครับ มันก็จะดูดน้ำเลี้ยงนะครับพวกเพลี้ยอะไรเนี่ย มดก็จะมากินน้ำหวานจากเพลี้ย จากขี้เพลี้ยว่างั้นครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ก็จะไปกินกับ น้ำพริก ป่นนะครับ นี่เลยครับเข้ากันดีเลย ได้กับข้าวแบบปลอดภัย ไร้สารนะครับผักของเราสดๆใหม่ๆครับ ส่วนก็จะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ทางโน้นก็ผักก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ